สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกุลกัญญาสารพันธ์นะคะ ดิฉันอยู่บ้าน 149 หมู่ 6ตำบลน้ำหนาวอำเภอน้ำหนาวนะคะ ดิฉันได้ทำการ ปลูกพืชที่บนน้ำหนาวนี่อยู่ประมาณ เกือบ10 ปีแล้วค่ะ ประมาณเกือบ10 ปีก็มีผลไม้หลากหลาย นะคะ มีทั้งเงาะ มีทั้งลิ้นจี่ มีทั้งลำไย มีทั้งกระท้อน มีทั้งมะขามเปรี้ยวยักษ์ มะขามหวาน แล้วก็กาแฟ แล้วก็ มะคาเดเมียค่ะ นะคะ หลากหลายอะค่ะ ก็คือผสมผสานกันไป รวมทั้งไม้ยืนต้นต่างๆนะคะ เพื่อที่เป็นอากาศไว้ฟอกอากาศบนนี้ค่ะ และดิฉันได้การ สนับสนุนจากกลุ่มของGPS
SDG
ใช่ไหมคะ SDG อะค่ะได้มาสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับว่า ให้ความรู้ในด้านการทำเกษตรอินทรีย์ ดิฉันก็เลยร่วมโครงการนี้ด้วย มาก็ประมาณระยะประมาณ 3 ปีนะคะ